ความสงบงามของสายน้ำป่าเขาลำเนาไพรที่ไทรโยคได้สร้างอารมณ์ในการเขียนภาพให้กับเหมอย่างดื่มด่ำ เขาดื่มสุราเป็นครั้งแรกในชีวิตท่ามกลางบรรยากาศอันสวยงามเยือกเย็นของลำน้ำไทรโยคแห่งนี้ ตอนนั้นอายุราวๆสิบเก้าปี ระหกระเหินเดินเรือขึ้นล่องในแม่น้ำแม่กลองอยู่ราวปีเศษเหมจึงได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของมารดา แม่ผู้รักลูกดังดวงใจได้กอดเหมเอาไว้แนบแน่น น้ำตารินไหลลงอาบแก้มพร้อมกับวิงวอนร้องขอเพื่อที่จะไม่ให้เหมจากไกลไปไหนอีก เขาจึงพำนักอยู่ที่บ้านและออกหางานทำแต่ก็ไม่สมประสงค์ ในขณะนั้นครอบครัวตกอยู่ในฐานะลำบากเงินที่สะสมเอาไว้เมื่อตอนเดินเรือก็ร่อยหรอลงไปตามลำดับและหมดสิ้นในที่สุด วันหนึ่งหลังจากตระเวนหางานทำจนเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าเหมก็มานั่งพักอยู่ที่เก้าอี้เหล็กอยู่ใต้ต้นมะขามริมถนนราชดำเนิน ในสมัยนั้นตึกรามอาคารต่างๆยังไม่มากมายเฉกเช่นปัจจุบันสองฝั่งถนนยังมีต้นไม้เป็นทิวร่มรื่น นานๆจึงจะมีรถราแล่นผ่านมาสักหนึ่งคัน และห้วงเวลาที่กำลังนั่งทอดอาลัยอยู่นั้น เจียมเพื่อนเก่าผู้มีอายุมากกว่าเหมเล็กน้อยและเคยฝึกงานในอู่เรือของชาวจีนกวางตุ้งมาด้วยกัน ได้เดินมาพบเขาเข้าโดยบังเอิญ เจียมจึงนั่งสนทนาด้วยพอคุยกันไปคุยกันมาเขาก็ชวนเหมไปทำงานที่ท่าหลวงพระบาทบนจังหวัดสระบุรีซึ่งกรมชลประทานกำลังขุดคลองสร้างเขื่อนพระรามหกและประตูน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสยามสร้างมา ห้าหก ปีแล้วแต่ยังไม่เสร็จ มีคนงานนับพันคนมีรถขุดเรือขุดต้องใช้ช่างเครื่องจำนวนมาก เจียมทำงานประจำเรือสูบน้ำใหญ่ซึ่งเรียกกันว่าเรือนาคเขาอาสาจะฝากงานให้หากว่าเหมต้องการ แม้ว่าจะมีเสื้อผ้าที่กำลังสวมใส่อยู่เพียงชุดเดียวกับผ้าขาวม้าอีกหนึ่งผืนและก็ไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว เหมเองก็ตัดสินใจไปกับเพื่อนเก่าทันทีไม่มีโอกาสที่จะย้อนกลับไปเอาสัมภาระที่บ้านเพราะหากแม่รู้เรื่องเข้าก็คงจะไม่อนุญาตให้ไปอย่างแน่นอน เจียมออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางรวมถึงค่าอาหารทั้งหมดไปถึงท่าหลวงในตอนแรกก็ยังไม่ได้บรรจุงานเหมนั้นก็รับหน้าที่เป็นพ่อครัวปรุงอาหารให้เพื่อนและตัวเองกิน กับข้าวก็ซื้อเอาบ้างงมกุ้งดักปลาซึ่งมีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ในแถบแถวนั้นขึ้นมาทำกินกันบ้าง ทั้งสองอาศัยเรือนาคเป็นที่หลับที่นอนไปในตัว ท่าหลวงนั้นเป็นแดนนักเลงมีนักเลงท้องถิ่นแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่อ่อนแห่งตลาดบ้านบนส่วนอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นอยู่กับกำนันเพิกผู้ทรงอิทธิพลแห่งตลาดบ้านล่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำโรงพักหนองแคก็มีอยู่ไม่ถึงสิบคนจึงจนปัญญาที่จะจัดการกับนักเลงท้องถิ่นได้การมีเรื่องตีรันฟันแทงเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำเป็นเหตุการณ์ปกติธรรมดาสำหรับดินแดนแห่งนี้ เมื่อเหมอยู่ท่าหลวงได้เพียงไม่กี่วันก็เริ่มอึดอัดที่จะต้องจมตัวเองอยู่ในแต่เรือนาคผมเผ้าก็ยาวรุงรังจนรู้สึกรำคาญ เจียมได้ทิ้งเงินสำหรับซื้อกับข้าวเอาไว้ให้จำนวนหนึ่งจึงนึกอยากจะตัดผมขึ้นมา เหมก็เลยแต่งตัวออกจากเรือสูบน้ำเดินไปหาร้านตัดผมที่ตลาดบ้านล่าง ความรู้สึกสัมผัสถึงสายตาของผู้คนที่จ้องมองมาอย่างไม่เป็นมิตรพร้อมกับฉงนใจว่า ทำไมชาวบ้านทุกคนในย่านนี้ล้วนมีอาวุธติดกายกันทั่วทั่วราวกับว่าจะไปออกรณรงค์กับไพรีในสมรภูมิ และเมื่อเจอร้านตัดผมเหมจึงเข้าไปรับบริการ คนท้องถิ่นหลายคนเดินผ่านไปผ่านมาก็สอดส่องสายตามองดูเขา เหมนั้นไม่ต้องการที่จะมีเรื่องมีราวกับใครจึงพยายามหลีกเลี่ยงไม่สบสายตา ดูๆแล้วชวนวิวาทเหล่านั้น และครู่ต่อมาทิดน้อยซึ่งเป็นมือขวาของกำนันเพิกก็ได้เดินวางก้ามเข้ามาในร้านตัดผมตรงเข้าไปเปิดลิ้นชักโต๊ะ และได้หยิบมีดโกนของร้านออกมาลับกับแผ่นหนังสีน้ำตาลผืนแคบๆยาวๆเสียงดังแกรกกราก จากนั้นทิดน้อยก็ปราดมายืนอยู่หน้ากระจกเงาที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเหมโกนหนวดโกนเคราไป โดยไม่ได้สนใจกับบุคคลที่นั่งอยู่เบื้องหลังเลยแม้แต่นิดเดียว เจ้าของร้านเองก็ไม่กล้าปริปากออกมาสักคำว่าทิดน้อยกำลังยืนบังกระจกลูกค้า นักเลงท้องถิ่นแห่งตลาดบ้านล่างโกนหนวดไปพลางมองดูคนแปลกหน้าในกระจกไป แล้วจึงเก็บมีดโกนพร้อมกับหันมาถามด้วยเสียงตะคอกว่า มาจากบางกอกหรือยังไงเนี่ยฮะ จ้า ฉันมาจากบางกอก เหมเงยหน้าขึ้นตอบเสียงแผ่วเบาทิดน้อยก็หัวเราะก่อนจะถามมาว่า มีพระดีหรือเปล่าล่ะ ไม่มีจ้ะนะ ไม่มีพระแล้วทำไมเดินมือเปล่าฮะ ทิดน้อยเองหัวเราะอย่างเย้ยหยันแล้วก็กล่าวต่ออย่างน่าสังเวช ที่นี่เขาฟันหัวเอาขี้ยัดเอานะ นักเลงท้องถิ่นถ่มน้ำลายลงพื้นก่อนจะเดินออกจากร้านตัดผม ปล่อยให้ไอ้หนุ่มบางกอกสับสนงุนงงกับสิ่งที่ได้ยิน เมื่อตัดผมและชำระเงินเรียบร้อยเจ้าของร้านก็ฉุดแขนเหมเอาไว้พร้อมกับกระซิบบอกว่าที่นี่เนี่ยจะเดินมือเปล่าไม่ได้หรอกนะ อย่างน้อยก็ต้องมีมีดมีดาบหรือไปซื้อติดตัวเอาไว้เถอะไม่มีอะไรหรอก เหมจึงเดินไปเลือกซื้อดาบขนาดเหมาะมือจากร้านข้างๆเอาไว้เล่มหนึ่งสะพายเข้ากับไหล่ เดินดูนั่นดูนี่ในตลาดบ้านล่างอยู่พักหนึ่งจึงบ่ายหน้ามุ่งตรงไปยังที่พักระหว่างทางก่อนจะถึงเรือนาคเหมเองก็ต้องหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะดังออกมาจากป่าละเมาะ เออให้มันได้อย่างนี้สิวะน้องชาย ถ้าหลวงไม่มีใครเขาเดินมือเปล่ากันดอกเว้ย ทิดน้อยนั่นเองเป็นเสียงของทิดน้อยสำทับพร้อมกับเสียงหัวเราะ ในมือนั้นถือไม้ตะพดขนาดใหญ่เอาไว้หนึ่งอัน พร้อมกับอัดบุหรี่ตะพานโพพ่นควันขโมงตรงเข้ามาหาเหม คนแถวเนี้ยเขาเรียกเขาว่าทิดน้อย นักเลงท้องถิ่นแนะนำตัว จ้ะพี่ทิดน้อยพอดีฉันเพิ่งมาอยู่ฉันไม่รู้จักก็ต้องขออภัยด้วย เหมกล่าวอย่างอ่อนโยนแล้วจึงเดินไปตามเส้นทางสู่ที่พัก แต่ก็รู้สึกเสียวสันหลังอยู่ครามครันเมื่อได้ยินทิดน้อยตะโกนตามหลังมาว่า นักเลงอย่างข้าไม่ทำใครข้างหลังหรอกเว้ย เหมเวชกรจมตัวเองอยู่กับการจับปลางมกุ้งที่เรือนาคนานถึงสามเดือนโดยไม่มีงานทำอย่างแท้จริง เสื้อผ้าที่ติดกายไปเพียงชุดเดียวนั้นเมื่อถึงเวลาซักก็ต้องนุ่งผ้าขาวม้ารอไปจนกว่ามันจะแห้ง วันหนึ่งมีมิสเตอร์แม็กฟาลิโนผู้อำนวยการใหญ่ลงมาตรวจงานที่เรือสูบน้ำได้พบกันกับเขาเข้าเจียมจึงถือโอกาสแนะนำตัวและฝากงาน แม็กฟาลิโนจึงให้ทดลองงานแล้วก็รับเข้าทำหน้าที่ช่างน้ำมันมีเงินเดือนกินสร้างความยินดีให้กับเหมเป็นอย่างยิ่ง เพียงไม่นานเหมก็มีลูกน้องเข้ามาอยู่ในสังกัดมากขึ้นทุกที พอแดดร่มลมตกก็ตั้งวงดื่มสุรากันอย่างเพลิดเพลินบันเทิงใจ และเมื่อเจมได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเหมเองก็เข้ามาครองตำแหน่งแทนเพื่อน ลูกน้องจึงเพิ่มมากขึ้นไปอีก หนุ่มร่างกำยำผิวเข้มผมหยักศกจากบางกอกมีสมัครพรรคพวกมากมายและไม่ขึ้นตรงต่อผู้มีอิทธิพลฝ่ายใดในท่าหลวง บางครั้งก็มีการยกพวกตีกันกับเหล่านักเลงท้องถิ่นบ้างเหมือนกัน จนพวกนักเลงในตลาดบ้านล่างกลายมาเป็นพันธมิตรกันกับเหม เหมเองก็เป็นผู้มีอิทธิพลในหมู่คนงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อย้ายจากเรือสูบน้ำไปประจำอยู่โรงกลึง ผู้คนในท่าหลวงนั้นไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเหม ทิดน้อยนักเลงใหญ่แขนขวาของกำนันเพิกแห่งตลาดบ้านล่างซึ่งเคยเจอกันครั้งแรกที่ร้านตัดผม จากนั้นก็ได้สนิทสนมเป็นมิตรด้วย เหมพยายามทำตัวเป็นกลางไม่ยุ่งเกี่ยวกับฝ่ายใดยกเว้นแต่จะถูกรุกรานก่อน เย็นวันหนึ่งหลังจากเลิกงานสมัครพรรคพวกของเหมเองก็ตั้งกลุ่มดื่มสุราเฮฮาเป็นวงใหญ่มีการร้องรำทำเพลงอย่างครึกครื้นไปจนมืดค่ำ แต่เป็นคืนเดือนหงายแสงจันทร์แจ่มกระจ่าง เหมเองก็สำราญอารมณ์ไปกับพรรคพวกยกไหเหล้ากับแกล้มลงเรือเล่นเพลงล่องไปตามลำน้ำป่าสักพายเรือขึ้นไปทางตลาดบ้านบนอันเป็นถิ่นของผู้ใหญ่อ่อนเข้าโดยที่ไม่มีใครทันฉุกคิด ในขณะที่กำลังหฤหรรษ์กันอย่างเต็มที่ เสียงปืนก็แผดกัมปนาทขึ้นสองสามนัดติดต่อกันโดยมิได้มุ่งหมายจะยิงใคร คนในเรือเงียบกริบ เหมบอกให้พรรคพวกโดดลงน้ำอาศัยเป็นที่กำบัง สายตาสัตว์ส่องไปทางตลิ่งแต่ก็มองไม่เห็นใครได้ยินเสียงคนวิ่งเข้าไปในป่าละเมาะเหมจึงร้องตะโกนออกไปว่า นักเลงจริงก็อย่าเล่นลอบกัดสิเว้ยมาพบหน้ากันดีกว่า ไม่มีคำตอบกลับคืนมาเหมและเพื่อนๆเกาะเรือเคลื่อนที่ถอยกลับไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ได้ยินเสียงหัวเราะกังวานขึ้น แสงเดือนสาดส่องทำให้มองเห็นชายสามคนเป็นเงาทะมึนอยู่ใต้ต้นไม้บนตลิ่ง เหมจึงส่งเสียงต่อไปว่า นักเลงอะไรวะเล่นลอบยิงกันกลางค่ำกลางคืนพบกันซึ่งซึ่งหน้าตอนกลางวันดีกว่า เจ้าของเสียงหัวเราะและก็กล่าวตอบมาว่า ล้อเล่นนิดหน่อยก็ตกใจด้วยเหรอวะ ข้าเองเว้ยผู้ใหญ่อ่อน นี่ข้าเหม เขาสำทับกลับไป ข้าเห็นพวกเองพายเรืออยู่นานแล้วข้าเดินตามมาดูบนตลิ่งก็ชักชอบหน่วยก้านท่าทางของพวกเองจึงได้ยิงดูใจ ผู้ใหญ่อ่อนแห่งตลาดบ้านบนกล่าว เออไอ้น้องชายพวกเองมันนักเลงแท้โว้ยไม่ยักกระโดดน้ำวิ่งหนีกันป่าราบอย่างนี้เนี่ยข้าชอบใจนัก บ้าชอบใจก็ชอบเฉยๆสิชอบแล้วมาเล่นยิงกันแบบนี้ก็แย่สิ เหมเวชกรกล่าวต่อไป ผู้ใหญ่อ่อนขอโทษขอโพยแล้วก็นัดพบกันกับเหมเย็นวันรุ่ง แต่ให้มากันเพียงสามคนเท่านั้น เหมเองก็รับคำเชิญแล้วก็พาพรรคพวกขึ้นเรือนพายกลับสู่ที่อยู่อาศัย เย็นวันต่อมาเหมนำลูกน้องคู่ใจสองคนเดินทางไปพบกันกับผู้ใหญ่อ่อนตามคำนัดหมาย บรรดาพรรคพวกก็รู้สึกห่วงใยยิ่งนักจะขอติดตามไปด้วย แต่เหมบอกว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรและเชื่อว่าผู้ใหญ่อ่อนคงจะเป็นนักเลงจริงไม่เล่นสกปรกตลบหลัง อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนเตรียมตัวกันเอาไว้ให้พร้อมเผื่อจะมีอะไรผิดพลาดจะได้ตามไปช่วยเหลือกันทัน เหมและลูกน้องทั้งสองพายเรือไปตลาดบ้านบนผู้ใหญ่อ่อนก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีตั้งสำรับกับข้าวเหล้ายาปลาปิ้งเอาไว้ให้กินอย่างมากมาย ดื่มไปคุยไปถูกคอกันยิ่งขึ้น เหมและผู้ทรงอิทธิพลแห่งตลาดบ้านบนฉลองมิตรภาพกันอย่างครึกครื้นไปจนดึกดื่นกว่าจะได้อำลากันกลับ หลังจากวันนั้นมาเหมเองก็กลายเป็นคนกว้างขวางไปทั้งสองตำบล เหมเวชกรนั้นอยู่ที่ท่าหลวงนานถึงสามปีก็เกิดมีปัญหากันกับลูกชายผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในวงงานเข้าจนถูกตัดเงินเดือนและถูกบีบคั้นกดดันอีกหลายอย่าง เหมก็ตัดสินใจลาออกแล้วเดินทางกลับคืนสู่บ้านเกิดเมืองนอน